สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีวันศุกร์ครับฮ <c oughs> หลล่ะ วัสดีวันศุกครับผมพรุ่งนี้บุญมีมีไปงานแคสโดยเป็นงานแคสสปอร์ตครับผมแต่อืมไม่ชัวร์ว่าจะอยู่ถึงตอนเย็นได้ขนาดนั้นไหมแต่พอต้องมีบินไปต่างจังหวัดต่อฮะหนูเทาเป็นไงบ้างหนูเทาโดน ค่าเข้าโรงพยาบาลไปสี่หมื่นไม่ไม่ไม่เกินประมาณหกหมื่นได้ครับก็คือโดนโดนค่าไฟท้ายไฟท้ายไปหมื่นเท่าไหร่นะหมื่นเจ็ดเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนท่อใหม่อีกอีกหมื่นห้าได้ครับผมแล้วเปลี่ยนตัวสเกิร์ตหลังอีกเกือบหมื่นสอง ทำสีอีกประมาณตามหมื่นก็คือพังเละเลย <c oughs> แล้วคือไม่ใช่อะไรด้วยนะเราขับอยู่ดีแล้วเขาก็ขับมาชนเราเฉยเลยอย่ะสวยเดะ ดีนะมีรถสำรองขับอยู่เอออยู่ๆก็เสียตังเกือบตั้งเท่าไหรอ่ 5, 60, อะ่ะห้าหกหมื่นน่ะ ขอโปรโมทเสื้อก่อนเสื้อน่าจะใกล้ๆวางขายประมาณน่าจะประมาณอ่ากลางเดือนนี้ละฮะมีสองสีด้วยกันก็คือสีแดงกับสีดำบุญก็จะทำแบบอืมกี่ตัวแรกนี่นแหละจะมีลายเซนเป็นแบบลายเซนแบบปักเป็นลายเซนของบุญเลยอยู่แถวๆขอบขอบเสื้อก็ได้เป็นแบบลิมิเต็ดแหละ แต่ดีที่แบบไม่ไม่ไมเอ๊ะพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยอ๋อเรื่องรถเรื่องรถคือไอ้นี่ไม่เป็นไรครับผมเป็นแค่รถอย่างเดียวแต่ตัวบุญนะสบายดีอ ขอกำลังใจนะช่วงนี้เขายังสอบกันอยู่หรอ mm hmm. ก็จะใครที่สอบช่วงนี้ก็สู้ๆนะครับผม mm hmm. ไปกำลังใจให้เด้อให้เจอรฟนอ๋อ hmm. เ oh, mm hmm. พิ่งรู้ช่วงนี้เขายังสอบกันอยู่วันนี้เป็นรับปริญญาใหม่ AR มา เพิ่งเวียนหัวนะมุนก็เวียนหัวเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันนครับผมมันไม่มีงานเปิดที่เราแบบสามารถจะเจอกันได้เลยอะ่ะมันจะมีไหมนะคิดก่อนองานเปิดมันไม่ค่อยมีเลยอะ่ะ จริงๆไม่เค่อยอยากให้แบบก็เรียกว่าอะไรอะ่ะนั่งรถมาจากต่งางจังวัดไกลๆอะไรอย่างนี้อันตรายตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มห้าสิบนาทีแล้วครับผมใครง่วงก็ไปนอนก่อนได้เดอ้อแต่พรุ่งนี้วันหยุดนี่พรุ่งนี้เพราะวันนี้วันวันนี้วันศุกร์ถูกไหม เหงาว่าไม่มีอะไรทำเลายๆเป็นเล่นเกิด if evening พรุ่งนี้วันเสาร ใช่มีวันเสาร์ก็สำหรับใครที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเดินทางกับเดินทางไปดีๆเดอ้อพรุ่งนี้บุนก็หลังจากเออ่งานแคสเซดมุนก็บินไปเชียงใหม่ต่อเลยจะไปหลัน่นลาที่เชียงใหม่สักพักหนึ่ง ออเสำหรับโปรเจกตใหม่สิบวินะครับผมที่เห็นนะมันยังไม่มีอะไรเลยอย่าเพิ่งดาบุญใจเย็นเยนมันขึ้นแค่สิบวีเองยังไม่รู้อะไรเลย มันไม่มีอะไรแค่สิบวีเองสิบวิยังไม่ทันได้เห็นอะไรเลยว่าปวดคอ <c oughs> ตอนนี้เพิ่งสามทุ่มหาสิบสอง 52, เองสิ้นเจ้าฮะ พราะเราไม่ยอมผมนานๆนะผมมันสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยมันไม่กรอบแล้วอะผมเด้งดิงเดี๋ยวเราผมลงให้สดดูถึงไหนเนี่ยถึงตมะกแล้วตอนเล่นเป็นเฮียวินอะผมบุญนยาวประมาณถึงเนี่ยตอนที่มาผมเป็นเฮวินผมยาวถึงปากอะ ตอนผมทองมวขึ้นี่บุลหน้าสาวมากเอาเฮ้ย เมนสาวเลยหน้าดุจะตายอืผมเด้ง เป็บุญเปรนบุญอะไรพี่มาบุญ,บญเปรมเหอะเสื้อสวยใช่ครับผมเสื้อนี้คือเสื้อของแซมมี่นะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีก็สามารถสั่งได้นะครับผมกับทางแซมมี่เนาะแบรนด์แซเมนแซมนเนาะแล้วก็อ๋อแล้วก็มีแบรนด์ของยอดนะครับผมแบรนด์สุโค้ยก็ยังสามารถสั่งซื้อได้อีกสี่วันก็ปิดแล้วเนาะรีบ สั่งซื้อได้นะครับผมแบรนด์สุปโคลของสุดยอดนั่นเองอ่าเสื้อเขาเท่นะจะบอกให้มีลีเฟคด้วยขายก่อนขายก่อนในทีเซอร์สิบวีอ่ะดูไหมบุญชิปคู่ไหนสุดบุญชิปคู่แซมพายสุดแหละ จะเปิดบ้านแซมกับภายรีบเปิดเลยนะฮะคู่นี้นะน่าติดตามมากเห็นไหมมีคนชอบคู่แซมภาย แฟนพายแนลากอ้วนกังจะให้เล่าเหรอเราก็ไม่สนุกสิต้องลองติดตามหมอนก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะออนเมื่อไหร่ ปรเจกนี้บุญเปรมไหมไม่บอกน้องพายพิกบทมากใช่พายพิกบทมากตอนที่ตอนที่น้องพายกับแซมถ่ายอะ่ะบุญก็ไปอยู่หนะ้ามอนิเตอร์คือแบบจิกอะ่ะจิกขาตัวเองสุดแบบจิกแบบ โปรเจกต์นี้เป็นบุญเลยดูออกดูได้ไงบุญอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเออลุกแบบใส่แว่นมาเด็กเรียนแต่อาจจะเป็นแบบยังไงอะ่ะแบบโหด,ดก็ได้เวลาอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนโหด,ดก็ได้พออยู่สองคนใครจะไปรู้ตอนนักคนอื่นอาจจะแบบแอบปบแบบเป็นเด็กเนิร์ด อัน,น้ยาเยอะไปเพวกวันนี้อ้ปวดขอกินข้าวเลยกินแล้วครับผม คช่นนี้ทำงาน้ว้รพวงนี้ก็รีบนอนได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราพาบุญก็คงจะนอนแล้วพวกนี้มีงานช้าเอ้ยพวงนี้มีงานบายๆแหละจะต,ต้องรีบไปแต่งหน้าทำผมต่บเช้าเลย <laughs> ออขอโทรที่กิ้งไม่ไหวอ่ะอยากลงไปนอนสบายสบายอยาไปนอน้ะนะมาหา มันไลา่ให้ผ่ายคิดถึงเฉยๆก็ใครถ้าเกิดไปงานพรุ่งนี้นะครับผมก็เจอกันได้นะครับผมบุญใกล้ตูบละ l แบตเตอรี่ ไปนอนแล้วนะไปนอนแล้วนะไปแล้วนะสันดีครับอันนี้นะบ๊ายบายดูนวดดิอืมไปอแล้วนะฮะบ๊ายๆไปนอนแล้วนะฮะบ๊ายบายฝันดีบ๊ายบายครับเอ้ย อืมวันนี้ครับบ๊ายบายกุ๊ดไน้โอโอ้ยผมกุ๊ดไน้นะฮะบ๊ายบายอัววันนี้ครับ